สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมวันนี้ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพบกับท่านผู้ชมตีห้าครับ บัตรคนจนครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนได้ค่าก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาบอกเหมือนกันว่า ได้สี่สิบห้าบาทก็มี ไม่ได้ได้ร้อยบาทไปทุกบัตรนะครับอ้าวเราก็เชื่อท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็แสดงว่า มีคนที่ได้หนึ่งร้อยบาทเข้าไปในบัตรแล้วก็มีบางส่วนก็ได้สี่สิบห้าบาทเข้าไปในบัตร อย่างนั้นนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าเมษามีมีคนได้ร้อย ทีนี้เดือนพฤษภาจะได้เท่าไหร่ค่าก๊าซสี่สิบห้าบาท หรือว่าร้อยบาทต่อต่อสามเดือนนี่ เดือนพฤษภาคือเดือนหน้านี่จะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละคนแต่ละบัตร สาเหตุขึ้นอยู่กับว่าเมษาใช้หรือไม่ใช้นะครับ สมมติว่าใครไม่ใช้เลยในเดือนเมษานี่ วันที่หนึ่งพฤษภาจะเข้าร้อยบาทนะครับ กรณีคนที่ได้ร้อยบาทนะครับ ใครได้ร้อยบาทในเดือนเมษาเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่ง เมษาเข้าไปแล้วที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งเมษาเนี่ยแล้วก็ตลอดทั้งเดือนเมษาไม่ใช้เลย วันที่หนึ่งพฤษภาก็จะเข้าร้อยนะครับ และตลอดทั้งเดือนพฤษภาไม่ใช้เลย วันที่หนึ่งมิถุนาก็จะเข้าร้อย และตลอดเดือนมิถุนาไม่ใช้เลยเอาละครับยุ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาเนี่ยจะไม่เข้าร้อยนะครับจะกลับมาเข้าสี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมเพราะร้อยบาทเนี่ยเขาให้ใช้ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนา นะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าในสามเดือนเมษาพฤษภามิถุนาไม่มีไม่ไม่ใช้เลยสักบาท หนึ่งกรกฎากลับมา ตามปกติก็จะเข้าสี่สิบห้าบาท เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีการใช้ทีนี้ ถ้าเกิดมีการใช้ ผู้ที่ได้ร้อยบาทเมื่อวันที่หนึ่งเมษาแล้วก็ใช้ ใช้วงเงินนี้หมดไปร้อยบาท ถามว่าวันที่หนึ่งพฤษภาจะเข้าเท่าไหร่ วันที่หนึ่งพฤษภาจะไม่เข้าสักบาทเลยนะครับเพราะว่าวงเงินนี้เขาเรียกว่าร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือนใครใช้เดือนเมษาไปแล้วปั๊บ เขาก็ต้องนับว่า วันที่หนึ่งที่ครบรอบสามเดือนเนี่ยจึงจะเข้าอีก ก็ไล่ไปวันที่หนึ่งเมษาเข้าเดือนนี้ นะครับ ใช้ไปแล้ว อีกสามเดือนจึงจะเข้าใหม่ก็คือไล่ไปหนึ่งพฤษภาเนี่ยครบรอบหนึ่งเดือนยังไม่เข้า หนึ่งมิถุนาครบรอบสองเดือนยังไม่เข้าต้องหนึ่งกรกฎาคมเงินจึงจะเข้าอีกสำหรับผู้ใช้ในเดือนเมษายนนะครับ ทีนี้หนึ่งกรกฎาคมจะเข้าเท่าไหร่ ก็จะเข้าสี่สิบห้าบาทเพราะเมษาพฤษภามิถุนาเขาให้ใช้ร้อยเขาให้ใช้ร้อยบาท ใช้ครั้งเดียวจบเลยหนึ่งกรกฎาคมเข้าอัตราเดิมสี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่ารัฐบาลต่อมาตรการออกไปจึงจะเข้าร้อยนะครับหนึ่งกรกฎาคมถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ต่อมาตรการก็จะกลับมาเข้าสี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมทำนองนี้นะครับ เอาละครับยกตัวอย่างต่อไป ถ้าหากว่าใครไม่ใช้เมษา ร้อยบาทหนึ่งพฤษภาเข้านะครับกลับมาเข้าอีกในวันที่หนึ่งพฤษภา ถ้าเกิดในเดือนพฤษภาใช้ทีนี้ ใช้วันที่หนึ่งมิถุนาจะไม่เข้านะครับ หนึ่งกรกฎาคมก็จะไม่เข้าหนึ่งสิงหาจึงจะเข้า แต่หนึ่งสิงหาจะเข้าสี่สิบห้าบาทนะครับ เอาทีนี้ถ้าใครเข้าหนึ่งเมษาไม่ใช้หนึ่งพฤษภา เข้าอีกไม่ใช้ เมื่อไม่ใช้หนึ่งมิถุนาเขาจะเข้าร้อยให้ ทีนี้ถ้าใช้ในเดือนมิถุนาปั๊บ ต่อไปก็ไล่ไปเลยครับอีกสามเดือน หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งเดือนหนึ่งสิงหาสองเดือนหนึ่งกันยาสามเดือนหนึ่งกันยาจึงจะเข้าซึ่งหนึ่งกันยาก็จะกลับมาเข้าสี่สิบห้าบาท ทำนองนี้นะครับ นี่แหละครับคือลักษณะ วงเงินค่าก๊าซ ที่จะเข้าในเดือนต่อๆไป จะเป็นแบบที่เราเล่ามานี่นะครับ ส่วนใครที่เข้าสี่สิบห้าบาทก็มีลักษณะคล้ายๆกันนี้ ถ้าใช้เมษาไปแล้ว พฤษภามิถุนาจะไม่เข้าจะไปเข้าหนึ่งกรกฎาคม สี่สิบห้าบาทนะครับ ทำนองนี้นะครับครบสามเดือนจึงเข้าต่อครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ